ที่วันนี้หรือช่วงที่ดีที่สุดค่ะ
ที่วันนี้ครับ
ช่วงที่ดีที่สุดแล้ว
เพราะผมคิดว่าคุณปอต้องเลือกช่วงที่ดีสุดแน่นอน
สักนิด
<laughs>
ผมเลือกให้มันแตกต่าง
อ๋อ
อืม
ของพี่ก็คือเป็นเพลงที่ได้ร้องกับนักร้องที่ชื่นชมมาตั้งแต่เด็กนะครับ คือคุณ
อืม
อืม
อาวินัยพันธุรักษ์นะครับ
อืม
ค่ะ
เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง The Impossible
อืม
และตอนที่ทำเพลงโซโล่ก็มีเพลงที่ผมชื่นชอบหลาย ๆ เพลง
อืม
ดีใจที่ได้ร่วมดูเอตกันครับ
อืม
คำไม่กี่คำหรือเพลงเพื่อนค่ะ
เพลงเพื่อนครับ
คำไม่กี่คำครับ
ผมรู้ว่าคุณปอจะต้องเลือกเพลงนี้เพราะเขาจะจำเพลงเพื่อนไม่ได้
ถูก
ผมรู้ดีครับ
โอ้ my god
<chuckles> ผมเลยเปิดทางให้เสร็จหมดไง
คือ เป๊ะเป๊ะโอ้โหพี่บอยนี่คือเราจูนกันแบบเราจูนกันแบบมากมายแล้วนี่คือบทพิสูจน์ครับ
<chuckles> เราจูนกันอย่างมากครับ <chuckles>
ว้าว
เพลงคอยหรือเพลงสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนค่ะ
ผมเลือกเพลงอ่ะผมให้เพลงคอยคุณแล้วกันนะ
ใช่
ผมเอาเพลงสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมผมผมพยายามจะลองดูซิว่าจะมีความทรงจำบ้างไหม
ผมอึ้งเลยเห็นไหมผมอึ้งเลยเห็นไหมพี่บอย
ชะงักไปอยู่สักแป๊บหนึ่งฮะ
ใช่เพราะผมจำเพลงคอยได
ครับสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือเพลงที่สิบสาม
้ พี่จำได้ไหมสิโอ้โหพี่บอยจำงานตัวเองได้อย่างละเอียด
แม้มันจะนานเท่าไร นะ
สุดยอดจริงๆครับ
<chuckles>
สุดท้ายนะคะเป็นเพลงรักคุณเข้าแล้วหรือเพลงเลยค่ะ
ผมว่าข้อเนี้ยตอบตรงกันทั้งคู่
อืม
ถ้าเธอฟังอยู่
ถ้าได้ยินอยู่
อยากให้รู้ว่าฉันนั้นคิดถึงเธอมากๆเลย
ถึงเธอ มากๆเลย
ทั้งที่พยายาม พยายามก้าวข้ามไปกี่ครั้ง มันก็ทรมาน ทรมาน วนลูปเดิมทุกวัน ไม่มีที่สิ้นสุด กับจุดที่ไม่มีทางจบนั้น
เพลงเลยนะครับเป็นเพลงนอกจากจะเป็นเพลงประจำจังหวัดเลยแล้วนะครับยังเป็นเพลง
วันนี้มุกนะฮะมุก
สำหรับ ทุกคนที่โดนเลยที่โดนเลยไปนะฮะ
โดนเลย โดนละเลย
โดนละเลยนะฮะและคนที่ละเลยคนอื่นด้วย
อืม
นะฮะก็ยังไงก็
ครับ
ช่วยกันถนอมน้ำใจกันไว้นะครับฝากเพลงนี้ไว้ฟังเพื่อ
ครับ เพื่อชุบชูใจนะฮะ ซิงเกิลแรกจาก
<chuckles>
BoydPod อัลบั้ม OST Original Soundtrack ก็เป็นซิงเกิลแรกที่เราปล่อยมา แล้วก็ฝากให้ทุกท่านติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมี เวอร์ชั่นแบบรีมิกซ์มาให้ แล้วก็เวอร์ชั่นกีตาร์ด้วย
อืม อืม
นะครับ ติดตามกันเรื่อยๆนะครับ
ไปฟังกันได้เลยครับ